ใส่เดี่ยวได้อะไอ้สัตว์ใส่เดี่ยวได้ใจถึงอะมาดิ ใส่เดี่ยวได้ ใส่เดี่ยวได้ ไม่ใช่ไม่ใช่คำลาไม่ที่ผายกูกดผิด ตอนนี้ผมได้เปิดให้โหวตซีรีส์ใหม่กันแล้วนะครับวิธีก็ง่ายๆครับถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ให้กดมาที่ตรงนี้นะครับเข้าไปที่หน้าช่องแบบนี้ จากนั้นไปที่แถบชุมชนฮะแล้วก็เลื่อนลงมาเลยแค่นี้ก็จะเจอโพลให้โหวตแล้วครับอยากจะดูอะไรต่อก็เชิญโหวตกันได้เต็มที่เลยฮะไม่ว่าจะเป็น Jurassic Park Anomaly Kaiju Monster Hunter หรือว่า Storm Empire นะครับอย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะครับจะปิดโพลในวันที่ลง part สามสิบนะครับบ๊ายบาย โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ ARK SCP ใน part ที่ ยี่สิบห้า กันแล้วนะครับทุกคนใน part นี้เราก็จะมารีวิวไฮบริดกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าผมนำไฮบริดมาเพิ่มอีกห้าตัวนะครับสำหรับ part นี้โดยมีสี่ตัวตามใจกูนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็น request จากน้องปอนนะฮะก็คือเจ้า แม็กซูล่าเดกนะเออกูอ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่มันอยู่ในตู้เย็นนี่ฮะ เออกูดองไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ทำเลยฮะนี่ดูจากอายุก็เห็นนะฮะโหเฮียแม่งจะเสียอยู่แล้วมา มาลวดกันห้าตัวเลยฮะแล้วก็หยิบไอ้ที่ขี่มา เออที่ขี่ไว้พร้อมนะ ก็พวกนี้เป็นไฮบริดระดับสูงกันหมดเลยนะก็จะมีความตึงอะไรแบบมากเลยฮะ ผมรับรองให้ห้าตัวนี้ตึงแน่นอนนะ มามาเริ่มไปตัวแรกกันเลยครับ เดี๋ยวผมเสกมาก่อนนะ อันนี้เป็นกิก้า เอ่อดิวซอฟเทอริกไปเฮียกวานถูกปะวะเฮีย กิก้าดิวออฟเทอริกนะฮะ เป็น เควสซอผสมกับกิก้าแต่โมเดลแม่งเป็นมังกรเว้ย โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยมาทุกตัวก่อนนะทุกคนกลัวมันเสียนะมีตัวน้ำด้วยตัวหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวผมจะไม้น้ำก่อนเราค่อยเรียก อ่ะในน้ำก็จะเป็นตัวนี้ฮะ อืมนี่ครับ เป็น Leviathan Constrictor นะครับเออเป็น งูยักษ์บาซิลิสผสม Reaper ผสมกับอะไรบ้างวะเฮียกูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อืมแต่ว่าตัวนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันนะอืมเก็บก่อน คือผมต้องรีบปล่อยมาก่อนไงเพราะไอ้ตัวเนี้ยผมดองไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเดี๋ยวมันจะเสีย โอเคฮะแล้วก็อีกสามตัวเนี่ยเป็นตัวบนบกมาเลยฮะ ตัวต่อไปครับ เป็น Reaper Thranax นะครับตัวนี้น้องปอนเขาก็ขอมาเหมือนกันนะเฮียเมื่อกี้กูพูดผิดนะจาก ตามใจกูสามตัวดิเฮียตาม request สองตัวเฮียกูก็พูดไปเรื่อยแหม เป็น Reaper ผสม Thorny Dragon ผสม Megalania นะฮะโอเคก็ ใส่อานไว้ก่อน เก็บไปก่อนฮะเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นเทียตัวนะ แล้วก็ตัวนี้น้องปอนเขาก็ขอมาอีกแล้วนะครับก็คือเจ้าแม็กซูเล่เดรกนะฮะเป็นแมกมาซอผสมล็อกเด็กผสมกับ มังกรไฟนะฮะ หน้าตาก็ดูแปลกๆนะครับเหมือนแมกมาซอติดปีกเฉยแต่ไม่เป็นไรฮะหน้าตาไม่เกี่ยงนะเล่นได้หมดมาเอาเหี้ยกดผิด แล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานะครับมาโค เซอร์โคดาโคนะครับเป็นกิก้าผสมกับสเตโกแล้วก็ผสมกับซาโคนะ นี่หน้าตาคุยจะโตโคตรใจเลย stat เดิมๆเลือดสองหมื่นฮะโอเค ก็เจ้าตัวนี้ผมอาจจะเอามาเพาะพันธุ์เพิ่มนะ เดี๋ยวต้องเอามาเทียบดูก่อนว่าเอามาเทียบกับกิก้าแล้วตัวไหนเก่งกว่ากันนะมา ลองเล่นตัวนี้ดูกันนะโอ้โหเหี้ยแม่งบินช้าว่ะ ก็โมเดลดูเหมือนมังกรนะ โอ้แต่เป็นมังกรเวอร์ชันขาลีบนะ โอเค จะไม่บินช้าดูคิดไปอีกว่ะ ไอตัว inject นี่ผมจะไม่ทำแล้วกันนะเพราะว่าของไม่พอนะฮะไอเหี้ยแม่งใช้ของเยอะจริงว่ะพวก inject อะโห เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยเลือดเดิมๆสองหมื่นฮะ น้ำหนักนิดหน่อย damage ร้อยห้าสิบยัดหน่อยแล้วกัน เลือด up ถึงสามหมื่นได้ไหม up ไปสามหมื่นเลยแล้วกันอีกทีหนึ่ง เฮียไว้ไม่ได้ว่ะ โอ้แต่มันให้เลือดเดิมๆมาเยอะเนี่ยสองหมื่นหกเลยฮะ แล้วเมื่อกี้ damage เท่าไหร่อ่ะแล้วเมื่อกี้ damage กัดทีประมาณหกร้อยเลยปะ อืม เนี่ย ดูดิ เชี่ยกัดทีนึงประมาณหกร้อยแล้วเนี่ย คลิกขวาเอาคลิกขวาใช้กรงเล็บตบฮะ อืม โอเค โอเค เอ้ยมันก็ดีอยู่นะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อืมมา มาเลยมึง มาไอ้น้อง เอ้ย มาไอสัตว์มาตีกูมา ตัว C อ๋อตัว C เอาปีกตบตัว X อ๋อตัวคำรามฮะ control ไม่มี โอเคมีแค่สี่ปุ่มนี้ฮะ เฮ้ยอะไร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  อืมตบหน่อยตบหน่อย อืม เซ ตัว Q ไม่มีครับตัว R ไม่มีโอเคมา มีก็สี่ปุ่มนะคลิกซ้ายกัด โอเคคลิกขวาตบ ตบหน่อยตบหน่อย อืมตบ อืมแล้วก็ตัว C ใช้ปีก ปับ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  โอเคเอาเฮียเฮียนี่อะไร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  อืมเทคแรปเตอร์สัตว์มึงวิ่งหนีกูเหรอเฮียมึงคิดจะวิ่งหนีกูทันเหรอผมว่าวิ่งแม่งพอๆกับบินเลย อุ้ย อุ้ยแต่ดำเด่นดำเดินมันแรงมากนะนี่ขนาดผมไม่ได้ up เนี่ย up หน่อยโอ้โห ไอเฮียเอ้ย up ขึ้นทีละห้าเปอร์เซ็นต์ กูว่าแล้วมันจะเป็นแบบ Giga บอกว่าเฮียคือ damage up ไม่ค่อยจะขึ้นอะไรอย่างงี้ เชบ โอเคดูการบินของแม่งฮะ ไอเฮียแม่งบินช้าว่ะแล้วดูขาทุกคนนี่ขาแม่งรีบๆป่ะเหมือน <laughs> เหมือนมังกรเป็นโปลิโออ่ะไอ้เหี้ยขาแม่งรีบๆไปสัสกูตั้งชื่อตัวนี้แม่งมังกรโปลิโอแม่งเลย โอเคถามว่าประทับใจไหมไม่ค่อยฮะเพราะเปลี่ยนตัวดีกว่า เปลี่ยนเลยฮะ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ครับตัวนี้ มาเปลี่ยนเป็นเอาเอาเป็นแม็กซูเล่เด็กแล้วกันนะต้องบอกเฟียวมอพอแพ้โอ้ไอ้เหี้ย โอเค first impression คือโมเดลแม่งไม่โหลดอีกแล้วครับท่านไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ตบหน่อย ชิบ เออโมเดลมาละ อืม โอเค โอเคคลิกซ้ายตบ อืม เออแล้วมันฟาร์มหินอะไรอย่างงี้ได้ไหม โอเค ฟาร์มไม่ได้คลิกขวาทำอะไร คลิกขวาใช้กรงเล็บ อ๋อแต่มันสามารถย่างเนื้อในตัวได้ด้วยว่ะ โอเคงั้นก็ดีอยู่ เริ่มเดิมอยู่ที่หมื่นสามนะ damage ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลือดก็โอเคขึ้นได้ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ โอเคมาตรงนี้มันเริ่ม lag แล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปก่อนกูไปก่อน โอเคมามาลอง skill ดูกันนะ อันนี้พลาซอเลือดหกร้อยครับกัดทีเท่าไหร่ กัดทีนึงประมาณสามร้อยกว่าๆได้ฮะ คลิกขวาแรงไหม โอ้แต่คลิกคลิกขวาแรงกว่าคลิกซ้ายนะแต่มันมี cooldown ตัว C ครับ โอ้ตัว C โอ้โหเหี้ยย่างสดเลยสัตว์ เฮ้ยเจ๋ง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 ไอ้ขอขอทีดิขอทีดิย่างสดย่างสดย่างสด นี่ก็เลยน้องโอ้โหเฮ้ยแล้วไฟมันไปไกลเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยเทนาเทนา เฮ้ยใช้ได้ได้ได้ตัวนี้เอ่อตัว X มีอะไรไหมตัว X คือ อ๋อเป็นท่าพ่นไฟเฉยๆไฟลามอยู่ที่พื้นเลยฮะเหี้ยไฟลามทุ่งเลย นี่ก็เลยสัตว์พ่นไฟใส่แม่ง อ๋อตัวนี้เป็นสายธาตุไฟนะฮะเฮ้ยดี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 แล้วมีท่าเด็กแซดไม่มีครับ control ฮะ โอ้เลยเชด โอ้ยเหี้ย Bombardier ไอ้สัตว์แม่งยิง Bombardier ได้เหี้ยเจ๋งเจ๋งเอ้ยเฮ้ยอยากลองว่ะไอ้ท่านี้มันแรงอะไรกันเชียววะน้อง ลองดูกันหน่อยฮะ เอาตรงนี้แล้วกันในแย่ง่ายดีมา จัดแม่งเลยฮะตรงนี้แหละเอาเหี้ยปล่อยไม่ได้อะ ไอ้กูปล่อย Bombardier ไม่ได้อะ เออขอได้ขอได้ขอได้เออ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 
ตุ้ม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 
ตุ๊บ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 แบบนี้เลยโอ้โหเหี้ย
ตุ้ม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 แบบนี้เลย
โอ้ยปล่อยขีปนาวุธสัตว์ ไอ้เหี้ยหินเหินพังหมดเลยฮะ ไปเทเฮ้ยติดใจติดใจ นี่ก็ล่ะไอ้สัตว์ ที่ผมบอกว่าไฮบริดห้าตัวนี้มันตึงมากแต่ราคาแต่ตัวนี้ก็ตึงเหมือนกันนะแพงใช้ได้เลยฮะห้าตัวเนี้ย ไอ้เหี้ย แม่งผ่าน ดี เอ็น เอ กูหมดเลยอะกูต้องไปฟาร์มมาอุ้ยเป็นชั่วโมงอะกูจะมาถ่ายคลิปไม่ได้อะไอ้เหี้ย เพราะงั้นเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไหนๆจะให้มันคุ้มกับเวลาที่กูไปฟาร์มมาหน่อย จริงๆน้องก็ขอมาตั้งแต่เท่าไหร่วะ part ห้า part หกแล้วมั้งกูมาทำเอา part ที่ยี่สิบกว่าๆเลยจะจบซีรีส์แล้วไอ้เหี้ย คือของมันหายากฮะอะไรพวกเนี้ยมันต้องฟาร์มหนักอ่ะผมจะได้มานะ ได้มาก็ถือว่าคุ้มนะโอเคมีตัว Q ไหมไม่มีอ่าไม่มีครับ อ่า Bombardier ดีดิปล่อยขีปนาวุธตุ๊บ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 แบบนี้เลยนี่ไอ้เหี้ยโอ้โห อ้าว ไอสัตว์ไม่โดนใครเลยเหี้ย ไอ้เกมเหี้ยอะไรวะ เออ โอเคเอ้ยตัว C มันก็สร้างสะเก็ดไฟไว้ที่พื้นนี่หว่าแล้วมันต่างกับตัว X ไงอ่ะไอ้นี่ลองตัว X มั่ง ตัว X เหรอ ไม่รู้ว่ะมันเหมือนมันคือ skill มันมี cooldown เดียวใช่ไหม อ๋อผมว่ามันก็คือท่าเดียวกันแหละฮะแต่เหมือนเอาให้เราเอามาใช้แบบไม่ต้องมี cooldown อะไรอย่างงี้ หรือแม้แต่ความแรงต่างกันนี้ไม่รู้นะ โอเคเฮ้ยจะได้ได้ได้ ผ่านไปแล้วกันนะสำหรับเจ้าแม็กซูเล่เด็กนะถือว่าประทับใจกว่าตัวแรกเยอะนะครับเอออันนี้อันนี้ชอบจริงชอบจริง แต่ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยว airtime อะไรเยอะเกินไปไอ้เหี้ยเวลากูน้อยวันเนี้ย มาต่อกันที่ตัวนี้กันเลยฮะ Leviathan Constrictor นะครับไอ้เหี้ยกูอ่านชื่อถูกบอกก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ยอ่าโอเคปัญหาเดิมเลยสัตว์โมเดลไม่โหลดไอ้ชิบหาย มันขึ้นบกได้ปะ ขึ้นได้ปะ มันจะขึ้นไม่ได้นะฮะ โอเค แต่เลือดเดิมๆอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะฮะน้ำหนัก หนึ่งพันสี่ร้อย damage ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะ เออผมยังไม่อัพแล้วกันนะผมไม่รู้เราควรจะไปทางไหนนะ อะไรมาใช้เปลืองค่อยอัพ อืม อืม เอ้ยมันมีครึ่งหนึ่งเป็นบาซิลิสอะมันต้องสามารถทำค่าศพได้ดิ ได้ไหม ไม่ได้ โอเค คลิกขวา ฮะ What the fuck C แล้ว C อ๋อโอเคทนนี่ได้ครับ C อะไรเกรสสักอย่างหนึ่งอะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage bonus อ๋อคือคลิกขวาเปิด buff ไอ้เหี้ย False King cooldown อ๋อเป็น Sea King นะ อ๋อไม่มีอะไรครับมันแค่ติด cooldown เฉยๆโอเคงั้นน้ำหนักนิดนึง stamina หน่อยไหม อ่าประมาณประมาณนี้ เลือดจะกวนสองสามหมื่นไปแล้วกัน ไอ้เหี้ยชิวๆไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีบอสใต้น้ำอีกตัวหนึ่งที่ต้องตีนะฮะ แต่เรายังหากันไม่เจอนะก็ไว้ก่อนแล้วกันอ้าวเหี้ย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 ไอ้สัส กูไม่ได้เอาชุดประดาน้ำมา <laughs> เกือบเกือบ อ่ะฮะ อ๋อจะขับรามเขตัวซี โอ้ โอ้ ปล่อยสายฟ้ารอบตัวเหรออุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ damage กูไม่ค่อยได้ up ปะเนี่ยไอ้สัสทีเดียวอะ เท่าไหร่อะ โอ้ยมันแรงว่ะ เฮ้ยโหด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 นะโหดนะตัวเนี้ย เฮ้ยใช้ได้เลยได้เลย เด็ก เด็ก เด็กเลยขอแดกเลยครับขอแดกเลย รู้สึกเหมือนเล่นไอ้นี่เลย Hungry Shark อ่ะเออไอ้เกมฉลามกินคนน่ะ เฮ้ยเท่ว่ะตัวนี้ใช้ได้นะ เออโหดโหดโหดคือผมอ่ะคืออย่างที่หลายๆคนรู้นะว่าผมเป็นคนที่ชอบแนว ตัวละครแนวแนวงูยักษ์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ เออมันก็ถือว่าถูกจริตแล้วตัวนี้ control R Q ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยมีแค่สามท่านี้ โอเคไม่เป็นไรเฮ้ยมาใกล้แล้วขอช็อตด้วยดิ เออ ขู่แม่งเลยฮะ อะไรอะไรล่ะ อะไรแล้วไอ้น้องโอ้โหมึงตามกูลงทะเลมาสิ เฮ้ยดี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  เฮ้ยงั้นเดี๋ยว damage แม่งมาอะไรเหี้ยกูดัน damage ไปสุดเลย เอาให้โหดๆเลยฮะตัวนี้ไอ้เหี้ยถูกใจมากเออไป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  น่าลงไปลุยใต้ทะเลอยู่นะไอมหาสมุทรใต้ทะเลอีกชั้นหนึ่งอะ แม่งน่าจะมันนะ เฮ้ยแต่วงกัดมันกว้างนะตัวเนี้ยใช้ได้เลย วงเลี้ยวอ่ะ โอเควงเลี้ยวก็ใช้ได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยข้อเสียวันนี้เลยคือกูไม่ได้เตรียมโอ้ย เฮ้ยกัดตรงหางก็โดนว่ะ โอเค คือข้อเสียวันนี้กูจะบอกว่ากูไม่ได้เตรียมชุดประดาน้ำมามันก็เลยสภาพประมาณนี้ โอเคไอ้เหี้ยแม่งใช้สายฟ้าใส่แมงกะพรุนได้ด้วย แมงกะพรุนมึงไม่ควรรับสายฟ้าไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยโดนสายฟ้าเฉยเลย อืม แดกหน่อย ผมบอกเลยนะเว้ยตัวเนี้ยถ้าเกิดอยากให้ผมถูกใจกว่านี้นะมึงต้องขึ้นบกได้ เออถ้าขึ้นบกได้เนี่ยกูบอกเลยมีสิบกูให้สิบอะ แม่งเท่มากตัวเนี้ยโหดเนี่ย โอ้โหใช่มันกัดเท่าไหร่วะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกัดเท่าไหร่วะ คืออันนี้มันคือ stat เดิมๆนะแบบว่าผมไม่ได้ inject มันนะคือถ้าเกิดผม inject เพิ่ม damage เพิ่มอะไรไปผมว่าแม่งน่าจะตึงกว่านี้นะไอตัวเนี้ย จริงไอ้เหี้ย น่าจะเป็นตัวสัตว์ทะเลที่ตึงที่สุดใน mod hybrid แหละฮะอืม โอเคป่ะเราว่ายกันไปที่เกาะนู้นแล้วกันนะ เพราะว่าผมมีภารกิจต้องไปทำที่เกาะนู้นอยู่ จึบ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 โอเคให้ได้ มา โอเคโหดดีฮะตัวนี้ ให้เต็มเลย แต่ไว้ก่อนเดี๋ยวหลังไม่ค่อยมาเล่นในเหี้ยเดี๋ยว airtime จะเยอะไป มาลองตัวนี้บ้างฮะ Reaper Reaper อะไรวะ Reaper Thraunax นะมา โอเคการเดินก็เดิมๆนะ stat ดูหน่อย แล้ว stat เลือดเดิมๆอยู่ที่หมื่นสามนะครับน้ำหนักสองพัน damage ไม่รู้มา ลองกัดดูกัน damage เท่าไหร่ กัดเข้าจะสองร้อยเฮ้ยมันได้นี่ด้วย Corrosive Wound เป็นแผลโดนกัดก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรอ อ๋อคืออ๋อมันก็เหมือนติดพิษแหละฮะไม่ได้มีอะไรพิเศษ หรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันจะมี buff อะไรพิเศษกูก็ไม่รู้ กระโดดไม่ได้ครับ อีกสายกัดอืม อืมที่ขวา อ๋อที่ขวาใช้เล็บฮะ แต่ใช้เล็บมันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรเนี่ยฮะ อืมมา เด็ก เด็ก เด็กโอ้ยเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่ถึกว่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ถึกไอ้เหี้ยนี่ถึก ตบหน่อยโอ้ยถ้าตบแรงๆนะเหี้ยทีละแปดร้อยเลย ได้ได้ได้เนี่ยเขาตบไปดิ เนี่ยป่ะโอ้ยถ้าตบแรงๆนะทีละแปดร้อยเลยฮะ อันนี้คือเดิมๆไม่ได้อัพนะเนี่ย โอ้ยเหี้ยแม่งติดพิษตายเลย เหี้ย ไอ้โหดจังไว้สัตว์ มึงเฟี้ยวเกิน เพราะว่าต้องเอา stamina เอาสักพันหนึ่งแล้วกัน เลือดขึ้นเยอะไหม เยอะโอเคถ้าเลือดเยอะเอาไปสามหมื่นเลยเลือดไอ้สองหมื่นหกก็พอแล้วไอ้เหี้ยตัวเยอะไป อืม ไป ลองตีดูอันนี้ damage แบบเดิมๆนะไอ้อันนี้ up มาแล้ว เท่าไหร่วะ ก็ประมาณแปดร้อยเหมือนเดิม กัดทีนึงก็หูยเชี่ย เท่าไหร่วะนะกูกัดทีละหกร้อยเลยเหรอ เฮ้ยแรงแรงแรงอะไอ้มันแรงเว้ยคือพวก hybrid ตัว high tier นี่แม่งโหดจริงฮะ อืมตัว C ทำอะไรครับ ฮะ มันคือปล่อยอะไรอะ เมื่อกี้มันปล่อยเร็วไปอะ เฮ้ยตบหน่อยเออตบหน่อยดิ ตบหน่อยดิ ไอ้เหี้ยนี่มึงมึงติด stun กูไอ้สัสกูใช้นี่ไม่ได้กูใช้ skill ไม่ได้ ไอ้เหี้ย อืม ขอแดกหน่อย ขอแดกหน่อย ขอแดกหน่อยดิ ขอแดกหน่อยอย่าขี้งกเออ ถ่ายซะมึง ไอ้เหี้ย มา damage มันขึ้นเยอะไหมเนี่ย ขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตัว X คำราม control โอ้ control ปล่อยพิษฮะ แล้วตัว C อ่ะ อ๋อ อ๋อมันปล่อยหนามพิษออกจากข้างๆตัวฮะมันไม่ได้ปล่อยทางปากโอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยมันมันปล่อยทางไหนวะเฮียกูไม่รู้ว่ะไอ้สัตว์ skill แม่งใช้ยังไงวะ ไอ้เฮียกูงงกับ skill แม่งชิบหายเลย งงอ่ะ เออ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 ไอ้เฮีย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  อืม ตัว Q ไม่มีครับตัว R ก็ไม่มีฮะ น่าจะมีแค่นี้นะ skill มัน โหดใช้ได้นะตัวนี้ก็มันตีแรงอ่ะเฮ้ยมี buff ไปด้วย Bloodlust เฮ้ย Bloodlust ได้จากไหนอะเมื่อกี้ แล้วผมกดนี่มันได้เหรอ อ๋อ ไอ้ยังเพิ่งสังเกตคือเวลาเราแทะศพเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ Bloodlust ขึ้นให้ฮะอ่าลองท่านี้ดู มันไม่ยอมโดนนะ กูไม่รู้ใช้ไงมันโดนดีอะไอ้ท่าเมื่อกี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบกก่อนขึ้นบกก่อน โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่ในน้ำแล้วแม่งอืดเลย โอเค จิบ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  โอเคประมาณนี้แล้วกันนะตัวนี้ใช้ได้ได้โหดอยู่โหดอยู่ เราเล่นแล้วกี่ตัว เราเหลืออีกหน้าตัวท้ายนะตัวนี้มา มาโคเซโรดาโคนะครับเป็นตัวตึงที่สุดของ mod hybrid แล้วหรือเปล่าไม่รู้นี่กูพูดอวยไอ้เหี้ยเฮ้ยทุกคนดูดิ แม่งก็อดซิลล่านี่หว่าก็อดซิลล่าของเวอร์ชันไทยสตาร์เออถ้ามันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเหมือนก็อดซิลล่าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดูการเดินไปเคเค แม่งดูเปิดตัวคือถ้าเกิดใส่ sound ก็อดซิลล่ามาเนี่ยแม่งใช่เลยฮะ เออ อุ้ยเหี้ย damage เดิมๆพันหนึ่งอะ เค damage เดิมๆแม่งพันหนึ่งอะไอ้สัตว์เอาดิ โหดจัดอะ แล้วมันจะ up ขึ้นมาตัวเนี้ย คือถ้าเกิด up ขึ้นแม่งจะเป็นตัวที่ โอ พี มากนะเว้ยเพราะว่าถ้ามีตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็เอามาเพาะพันธุ์ไปตีบอสไอ้เหี้ย อืม อืมกูใช้ไม่กัดทีละพันไอ้สัตว์ เฮ้ยมึง โอ พี กันไปเปล่าไอ้เหี้ย damage เดิมๆกัดพันเลยเหรอ โคตรโหด เอาจริงด้วยผมว่านะไอ้พวกไฮบริดระดับ high tier พวกเนี้ย แม่งดูดีกว่าไอ้พวก เอส ซี พี หกแปดสองอะไรอีกฮะเออจริงๆนะ มันแอบดูดีกว่านะเนี่ยโอเค เลือด up ไหมโอเคขึ้นพันหนึ่ง up สักสามหมื่นแล้วกันนะเออเพื่อความเพื่อความเท่ยังกูชอบเลขนี้ มา damage ขึ้นไหม damage ขึ้นทีละห้าฮะ stamina นิดนึงแล้วกันเออพันหนึ่งเลขสวยๆเลย ไม่รู้เป็นที่อะไรกับเลขพวกนี้เนี่ยต้องการเลขสวยๆ อืม นี่แค่ skill เดียวเนี่ยกูยังไม่ลอง skill อื่นเลย เอาฮะไอ้เหี้ยตอนนี้เราสามารถ one shot ได้ทุกอย่างครับไอ้เหี้ยกูกูคือผู้กลืนกินแห่งโลกครับกูจะกลืนกินมันทุกอย่างที่ขวาตบหาง ไม่ได้เหมือน Reaper นะ โอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยกดตัว C คำรามเฮ้ยเห็นเต่าเมื่อกี้ไปไอ้เหี้ยแม่งคือมันโดนผมคำรามทีแม่งลงน้ำไปเลยฮะแต่แม่งกลัว <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันลงน้ำได้ปะคือถ้าเกิดมันมีครึ่งจระเข้มันต้องว่ายน้ำได้
กะโปโล
โอเคขึ้นบกเถอะ <laughs> ไอ้เหี้ยคือกูยังพูดไม่ได้ขาดคำเลยกูบอกเว้ยถ้าเกิดมึงเป็นชื่อครึ่งจระเข้มึงน่าจะเฟี้ยวแบบเวลาลงน้ำมันน่าจะพอมีดีนะไอ้เหี้ยแม่งลงไปทีกูขึ้นเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งช้า เออ เด็กไอ้สัส มามา ไอ้ขอ skill ตัว C ทีดิเหี้ยประความเท่เดี๋ยวขอทีเดี๋ยวขอทีเดี๋ยวขอทีดิไอ้มุมนี้ดิเหี้ยแสงไม่มี อืม ไอ้เหี้ยคำรามให้มันดูมีสมศักดิ์ศรีความเป็นเจ้าป่าหน่อยฮะเออ เด็ก เอาให้ตายสัตว์มึงมาทำเหี้ยอะไรต่อหน้าเจ้าป่าอย่างกู กูบอกเลยกูนี่ยิ่งกว่า Lion King <laughs> ตัว X คืออะไรฮะ อ๋อก็คำรามเหมือนกัน Titanium Plate สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage resistance อ่าของใส่ได้ไหม อ๋อคือมันกดใช้ skill ของสเตโกนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นโอ้โหไอ้เหี้ย แม่งเก่งทั้งโจมตีทั้งป้องกันเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยมีทั้ง skill โจมตี skill ป้องกัน ไอ้เหี้ยแม่งจะมี skin เนื้อกี่ตัวมาทำแบบนี้ได้วะ แม่งเฟี้ยวเยอะเนี่ย control โอ๊ะ เอาหางจิ้ม Q ไม่มีครับอ่าไม่มี spacebar ไม่มีไอ้เดี๋ยวขอขอ control อีกรอบดิ นี่ไงโอ้มันจิ้มแล้วติดไอ้นี่ ติดเลือดออกฮะ แดกหน่อย แดกหน่อยดิ แดกหน่อยน้องแดกหน่อยครับ ขอแดกหน่อยครับ เฮีย ตายห่าเลยฮะ เฮีย เฮ้ยมันมันมันนี่จะคนมันสะใจมันสะใจเฮีย
A few moments later.
คือแล้วกูลงไปไอ้เฮียนี่เล่นกูแน่นอน ใช่ไหม นั่นไงสัตว์ได้มันเล่นกูแล้ว มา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  มามา มึงมาไอ้สัตว์ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกูขอเรียกพวกออกมาก่อนดิไปนะแป๊บนะแป๊บนะ ไม่ได้ครับทุกคนโอ้ยเชิด โอ้โหมึงโอ้โหเฮ้ย มึงเริ่มมามึงไก่เล่นกูเลยเหรอ อือหืออือหืออือหือ อือหือไอ้เหี้ยใจเย็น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  เฮ้ยใจเย็นดิเหี้ยมึงรีบเหรอ รีบไปสัตว์ เฮ้ยยาโอ้โหแล้วกูตกกูตายไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลูซิเฟอร์มาไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยแม่งไอ้นี่กูแล้ว ไอ้สัตว์ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตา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 ย โอเคถอยไปก่อนถอยไปก่อนมึงอะ ถอยไปก่อน โอ้โห Siren Head จะเอาด้วยเหี้ยเอ้ย โอ้โหทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอวิ่งก่อนดิกูขอวิ่งก่อนกูขอวิ่งก่อนนะขอวิ่งก่อนนะเหี้ยมันไม่ให้กูวิ่งเลยอะ ไอ้เหี้ยกูต้องการสมรภูมิดีกว่านี้หน่อยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งติด stun กูอีก โอ้ยยาไอ้สัตว์ยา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 ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ มันรีบเหี้ยอะไรวะ รีบเหี้ยอะไรวะถามจริง รีบเหี้ยอะไรเฮ้ย ไอ้สัตว์ เฮ้ยเล่นแม่งนี้สัตว์เร็ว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  เออเล่นแม่งเลย เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามันเร็ว เออฆ่ามันฆ่ามัน สวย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  มีกี่ตัววะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้ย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 มึงมึงฆ่ามันก่อนไอ้เหี้ยอย่าพึ่ง ไอ้สัตว์ ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาโยกกู เออเดี๋ยวกูเรียกไอ้นี่มาช่วย เดี๋ยวแป๊บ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 เดี๋ยวกูเรียกมันมาช่วย เออโอเคโอเคมา มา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 เดี๋ยวกูเรียกนี่มาช่วยก่อน มาเดมึงมา นี่มันจะท่านี้ ไม่สัตว์ ระเบิดขีปนาวุธ ตุ๊บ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 แบบนี้เลย เอาเดมึงเอาเดมึงไอ้เหี้ยมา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  มึงไหวมึงเข้ามาไอ้น้องมึงไหวมึงมาเลย ไอ้สัตว์ อย่าคิดมึงโหด เฮ้ยกูขยับไปดิ เฮ้ยมึงให้กูบินก่อนดิเหี้ยนี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยลูซิเฟอร์มันจะมาหากูมั้ยน่ะ เฮ้ยแต่ลูกน้องลูซิเฟอร์มันจะมาแล้วอะ เฮ้ย เออ เฮ้ยผมเปิดไอ้นี่โหมดฮิวก่อนนะ เฮ้ยกูเปิดโหมดฮิวดีกว่า เอามา เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวกูตายไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหยังไม่ได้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 เหี้ยมันมีลูซิเฟอร์อยู่ใกล้อ่ะ โอ้ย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 ไอ้สัตว์ อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลูกมือกูไปหมดแล้วไอ้ชิบหาย กูเก็บหมดแล้ว มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอยกสองกับมึงขอยกสองกับมึงกูตัวเดียวมา ไอ้เหี้ยไอ้ตัว Reaper โทเน็ตมันเลือดน้อยอ่ะมา มารอบนี้ขอแก้มือครับไอ้สัตว์ขอแก้มืออ้อลิเชิต ไอ้เหี้ยมันมีลูซิเฟอร์อยู่ว่ะ ทำไงอ่ะ อืม เปิดผมป้องกันหน่อย มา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  มาดิ ใส่เดี่ยวได้อ่ะไอ้สัตว์ใส่เดี่ยวได้ให้ใจถึงอ่ะมาดิ ใส่เดี่ยวได้ ใส่เดี่ยวได้ ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่คำลาไอ้ที่ผายกูกดผิด เลิกรถไปเนี่ยรถอยู่รถอยู่ อืม เออ เอ้ยเฮียเฮียกูต้องไม่ไหวว่ะ เฮ้ยกูกลัวนี่ว่ะกูกลัวไอ้เหี้ยน่ะ เอลูซิเฟอร์อ่ะกลัวว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม็กซูเล่เด็กมาเลยมาเลยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยเหี้ยดักหน้ากู holy shit มึงอย่าดิ อย่าไปเต้ อย่าไปเต้คือไซไอ้สัสโอ้ย โอ้ยอย่ายุ่งกูยุ่งกูยุ่งกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกลางสมรภูมิเลย เฮ้ย ได้ดูศึก turf war แล้วครับศึก turf war ระหว่าง ลูกน้องลูซิเฟอร์ กับไอ้นี่เอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ยังจะเอาอีกเฮ้ยอย่าไปยุ่งกูดิ กูยังบอกบาเดียนแม่งเลยอืม เอาได้เอาได้เอาได้เออตุ้ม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 แบบนี้เลย อืมโดนใครบ้างไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูกูไม่น่าโดน เออ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนเสือกอ่ะ
Fuck you!
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ ตามมาไหม อย่ามานะไอ้เหี้ยลูซิเฟอร์ไอ้สัตว์มึงโผล่ได้ถูกเวลามากไอ้เหี้ย มึงโผล่เหี้ยตอนนี้ไอ้เด็กเหี้ยคนเขาบวกกันอยู่ไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นมือที่สาม join the fight เลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงเกรียนเกินอยู่มึงจะโผล่ก็โผล่หาแล้ววะนะไอ้เหี้ย โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็จบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามที่เพจผมไว้นะครับแล้วก็เช่นเคยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของใครนะแล้วก็อย่าลืมไปโหวตซีรีส์ใหม่กันด้วยกูไปแล้วบ๊ายบาย